คุณซอสะใภ้เกาหลี ร้องไห้แจ้งข่าวเศร้าสูญเสียลูกในครรภ์หลังพยายามมาสองปีรับยังทำใจไม่ได้ เพราะอยู่ด้วยกันมาสี่เดือนแล้วแฟนคลับร่วมให้กำลังใจ ข่าวเศร้าวันนี้สำหรับคุณซอสะใภ้เกาหลียูทูบเบอร์ชื่อดังที่แบ่งปันวิธีการทำอาหารในเกาหลี ผ่านช่อง YouTube Korea Daughter-in-law by Korea ซึ่งเป็นช่อง ยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามกว่า สองจุดสี่เจ็ด ล้านคน ล่าสุดวันเสาร์ที่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณซอสะใภ้เกาหลีได้โพสต์คลิปวิดีโอ แจ้งข่าวดีที่สุดและข่าวร้ายที่สุดในเวลาเดียวกัน เพื่อให้ผู้ติดตามได้ทราบ คุณซอสะใภ้เกาหลีเล่าว่า ก่อนหน้านี้คุณซอพยายามที่จะตั้งครรภ์ โดยเธอพยายามมานานกว่าสองปี และสุดท้ายก็เลือกที่จะไปพบแพทย์ ซึ่งแพทย์ก็ให้คำแนะนำว่าควรมีลูกแบบธรรมชาติ และคุณซอก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์จนเธอตั้งครรภ์เมื่อช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา แต่หลังตั้งครรภ์ได้ สิบสอง สัปดาห์ แพทย์ตรวจพบว่าตรงต้นคอน้องหนาเสี่ยงเป็นดาวน์ซินโดรม จึงได้ไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลกรุงโซลโดยการเจาะน้ำคร่ำผลออกมาวันนั้นน้องปกติดี ทำให้เธอสบายใจใช้ชีวิตอย่างปกติ คุณซอเองก็นับวันรอให้ครบ สิบแปด สัปดาห์ เพื่อจะแจ้งข่าวดีนี้กับแฟนคลับทุกคน ระหว่างนั้นคุณชินมีโอกาสได้คุยกับแพทย์ส่วนตัวอีกรอบ ซึ่งแพทย์แจ้งว่าตอนนี้ยังตรวจไม่ละเอียด เป็นการตรวจเบื้องต้นถ้าอยากตรวจอีกต้องเสียเงินเพิ่มประมาณ สองหมื่น ซึ่งเป็นการส่องกล้องดูเซลล์ เพื่อตรวจหาดาวน์ซินโดรม ซึ่งคุณชินเลือกที่จะจ่ายเงินให้คุณซอไปตรวจเพิ่ม และรอผลประมาณ สอง สัปดาห์ ภายหลังจากการตรวจละเอียด ผลปรากฏว่าโครโมโซมทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวเจอคู่ที่ ยี่สิบสอง มีปัญหา เหมือนชิ้นส่วนบางตัวของโครโมโซมหายไป ซึ่งแพทย์คาดว่าชิ้นส่วนดังกล่าวอาจไปตกอยู่ที่หัวใจของลูก มีความเสี่ยงว่าหากน้องคลอดออกมาอาจมีปัญหาเรื่องหัวใจ ทั้งนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่แพทย์ไม่อยากให้เสี่ยงอยากให้ยุติการตั้งครรภ์ อย่างไรก็ตามคุณซอเล่าว่าในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอตั้งใจเตรียมจะแจ้งข่าวดีกับแฟนคลับ แต่กลับเป็นวันที่เธอต้องไปยุติการตั้งครรภ์นอกจากนี้คุณซอสะใภ้เกาหลี ได้กล่าวขอบคุณแฟนคลับหลายคลับหลายคนที่ถามเข้ามาถ้าไม่ตอบต้องขอโทษด้วยเพราะไม่มีกำลังใจจะตอบเลย คุณซอได้กล่าวเสริมด้วยว่าถ้ายุติตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เดือนก็ยังพอเข้าใจได้แต่อันนี้คือสี่เดือนแล้ว อยู่ด้วยกันจนน้องดิ้นแล้วตอนดิ้นก็ดีใจอายุครรภ์ก็เยอะแล้วยังทำใจไม่ค่อยได้ สงสารเขา สงสารตัวเองและสงสารครอบครัวด้วยมองเห็นหน้าสามีแม่ย่าก็สงสารสงสารทุกคนแต่ไม่เป็นไร ดีกว่าน้องคลอดออกมาแล้วเป็นอะไรขึ้นมาจะยิ่งเจ็บหนักจะยิ่งทรมานมากกว่านั้น ทุกวันนี้เทคโนโลยีเยอะทำให้รู้ตัวเร็วที่เกาหลีถ้าตรวจแล้วเจอ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะยุติการตั้งครรภ์ทั้งหมด ตอนแรกคุณซอจะไม่ยุติการตั้งครรภ์แต่เนื่องด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่าง ทำให้ตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ในที่สุด หลังจากพยายามมาสองปี ภายหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ แฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณซอ สะใภ้เกาหลี โดยบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครผิดพร้อมส่งกำลังใจให้กับคุณซอทีมงานไทเกอร์ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณซอและขอให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ